สรุปอาหารแสลงที่แสลงจริงๆ ความดันโลหิตสูง ห้ามหรือลดการทานอาหารเค็ม เพราะโซเดียมทำให้บวมน้ำและทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น เบาหวาน อาหารแสลงคือน้ำตาลและแป้ง เพราะจะทำให้อาการของโรคหนักขึ้น ไตวาย ห้ามทานอาหารเค็ม เพราะจะทำให้อาการของโรคเป็นหนักขึ้น ไม่สบาย เป็นไข้ ให้ลดอาหารทอด อาหารมันๆ เพราะทำให้ระบบการย่อยอาหารไม่ดี และอาหารที่มีพลังงานสูง จะทำให้อุณหภูมิของร่างกายยิ่งสูงมากกว่าเดิม โรคประจำตัวเกี่ยวกับตับและถุงน้ำดี ไม่ควรทานอาหารทอดๆมันๆด้วยเช่นกัน เพราะจะทำให้การย่อยไขมันผิดปกติ อาหารดิบไม่สุกทำให้ระบบย่อยทำงานหนัก ทำให้เสียสมรรถภาพการย่อยดูดซึม อาหารร้อนเกินไปทำให้ระบบย่อยทำงานหนักเกิดความร้อนในร่างกายมากเกินไป กระทบกระเทือนอวัยวะอื่นๆ เช่น กระทบปอด ลำไส้ ทำให้ท้องผูก เจ็บคอ ปากเป็นแผล กระทบตับ ทำให้ความดันสูง ตาแฉะ อารมณ์หงุดหงิด กระทบไต ทำให้ปวดเมื่อยเอว ผมร่วง อาหารที่ผ่านการปรุงแต่งน้อยที่สุดจะได้สารอาหารและพลังงานจากธรรมชาติมากที่สุด แนะนำให้กินผักสดผลไม้สดต้องไม่ให้ดิบและสุกเกินไปเพื่อดูดซับสารและพลังจากธรรมชาติให้มากที่สุด ดิบเกินไปจะทำให้เกิดพิษจากอาหาร สุกเกินไปทำให้เสียคุณค่าอาหารทางธรรมชาติ เรามักได้ยินข้อห้ามมากมายเกี่ยวกับการกินและข้อควรปฏิบัติคนที่ร้อนในง่าย ห้ามกินของร้อน หยาง ของทอดๆมันๆ ของเผ็ด เช่น กินทุเรียนแล้วห้ามกินเหล้า กินทุเรียนแล้วควรกินมังคุดหรือกินน้ำเกลือตาม กินลำไยมาก ระวังตาจะแฉะ เวลาเริ่มเป็นหวัดเจ็บคอ ควรกินพวกยาขม เวลาร้อนในให้กินน้ำจับเลี้ยง หรือกินน้ำเก๊กฮวย หญิงปวดประจำเดือน ห้ามกินของเย็น หยิน เช่น แตงโม น้ำมะพร้าว คนที่กินยาบำรุงจีน ห้ามกินผักกาดขาว หัวไชเท้า เพราะจะล้างยา ทำให้ฤทธิ์ยาน้อยลง ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ